เรียน <coughs> ท่านประธานที่เคารพครับ กับผม Naovarat Pongpaiboon สมาชิกรัฐสภา <coughs> ขอบคุณท่านคณะกรรมาธิการ พัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วม ผม ชอบใจที่ท่านประธานเสรีสุวรรณภานนท์ขออนุญาตเอ่ยชื่อที่พูดเรื่องจิตสำนึก เพราะจิตสำนึกนี่เป็นบันไดขั้นต้นของประชาธิปไตย แต่จิตสำนึกมันก็ต้องคำนึงถึง จิตใต้สำนึก แล้วก็จิตไร้สำนึก ก่อนที่เป็นจิตสำนึกได้จะต้องผ่านกระบวนการเหล่านี้ทางจิตวิทยานะครับ ในเวลานี้เราใช้จิตใต้สำนึกและจิตไร้สำนึกมา มาใช้ในทางการเมืองกันมากเหลือเกินจึงเกิดปัญหาดังที่ท่าน เสรีพูดไว้นั่นแหละครับ ประเด็นต่อไปที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่อง ความหมายของประชาธิปไตย นี่เป็นปัญหา ปัญหาขั้นต้นก็คือว่า เรื่องภาษา เพราะประชาธิปไตยนี่เป็นภาษาบาลีสันสกฤต ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ democracy ก็พอรู้กันหมดของเรานี่ รับรู้ต่างกันตามภูมิภาษาที่ตัวเองตัวมีนะครับ ฉะนั้นความหมายประชาธิปไตยจึงตีความไม่ตรงกันนี่ก็เป็นปัญหาอันหนึ่ง ที่จริงประชากับอธิปไตยคืออำนาจของประชาเป็นใหญ่ แต่ตรงๆตามศัพท์นะครับ แต่ท่านอาจารย์พุทธทาสเคยขยายความไปว่า อำนาจของประชาเป็นใหญ่แต่ถ้าประชานั้นเป็นโจร บ้านเมืองก็ จุดๆๆ เพราะฉะนั้น การแปลความหมายของประชาธิปไตยนั้นสำคัญมากครับ ผมขอขยายความนิดหน่อยเพื่อว่าเสริม ในการที่เราจะช่วยกันการมีส่วนร่วมสำคัญมากครับ คือประชาธิปไตยแน่นอนอำนาจของประชาเป็นใหญ่แต่ว่าเราต้องขยายว่าอำนาจอันชอบธรรม ของประชาชน ในการที่จะ บริหารจัดการ เรื่องที่เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของส่วนรวม เป็นใหญ่และเป็นหลัก นี่คือความหมายที่ครบถ้วนครอบคลุมที่สุดคือ อำนาจอันชอบธรรมของประชาชน ในการบริหารจัดการ เรื่องที่เป็นไปเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม ประโยชน์สุขของส่วนรวมเป็นใหญ่และเป็นหลัก ทีนี้ต้องขยายความอีกนิดหนึ่งครับว่า อำนาจอันชอบธรรมนั้นคืออะไร คือหนึ่ง การได้มาซึ่งอำนาจต้องชอบธรรม สอง การทรงไว้ซึ่งอำนาจต้องชอบธรรม สาม การใช้อำนาจต้องชอบธรรม และสี่ การมีส่วนร่วมอันชอบธรรมของประชาชนด้วย สี่อย่างนี้สำคัญมากครับ การได้มาการทรงไว้การใช้แล้วก็การมีส่วนร่วมต้องชอบธรรมทั้งหมด จึงจะเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงสมตามความหมายของศัพท์คำว่าประชาธิปไตย ประเด็นที่สองที่ผมอยากจะเสริมเอาไว้ สำหรับการที่จะพัฒนาประชาธิปไตยร่วมกันในการมีส่วนร่วมก็คือ สถาบันหลักที่เราพูดกันเสมอว่า ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้น สถาบันหลัก มีสามสถาบันคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันด้วยครับ ที่ในรายงานผมได้ดูแล้วก็ดีมากครับเพราะว่าแต่ว่าเป็นการทำความเข้าใจที่เป็นรูปธรรม ผมอยากให้ทำความเข้าใจในเรื่องนามธรรมด้วยครับว่าสถาบันทั้งสามนั้น ต้องพูดถึงองคุณของสถาบันนั้นๆด้วยครับ องคุณของความเป็นชาติคืออะไรองคุณของความเป็นชาติคือความมีอารยธรรมครับ องคุณของศาสนาคืออะไรองคุณของศาสนาคือความมีสารติธรรมครับ สารตินะฮะใช้สอสลาสอานอหนู หมายถึงความสงบและร่มเย็นถ้าสันติเฉยๆมันสงบ ถ้าสารติสงบและร่มเย็น องคุณของพระมหากษัตริย์คืออะไรองคุณของพระมหากษัตริย์คือสามัคคีธรรมครับ เพราะฉะนั้น ทุกสังคมจำเป็นต้องมีสามอย่างนี้คือความมีอารยธรรมความมีสารติธรรมและก็ความมีสามัคคีธรรม และสามส่วนนี้นะครับ เป็นเรื่อง ของวัฒนธรรมที่สำคัญยิ่ง เพราะวัฒนธรรมนั้นจำแนกเป็น สามฐานคือส่วนที่เป็นรากฐานส่วนที่เป็นพื้นฐานและส่วนที่เป็นภูมิฐาน และในสามภาคส่วนสถานสถาบันเนี่ย สงเคราะห์เข้าในสามฐานนี้ได้คือ รากฐาน ของวัฒนธรรมคือความมีสามัคคีธรรม สามัคคีธรรมเป็นรากฐานเป็นรากแก้วเลยครับ เพราะฉะนั้นสถาบันพระมหากษัตริย์จึงเป็นรากฐานที่สำคัญของสังคม คือมีความเป็นสามัคคีธรรม พื้นฐานก็คือความเป็นชาติจะต้องพัฒนาไปสู่อารยะใช่ไหมครับ จะต้องพัฒนาไปเสมอพัฒนาไปสู่อารยะที่เป็นพื้นฐานสำคัญของความเป็นชาติ แล้วสูงสุดของภูมิธรรม ก็คือความมีสันติธรรมนั่นเอง เพราะฉะนั้นเรื่องของ สามัคคีธรรม เรื่องของอารยธรรม และเรื่องของภูมิธรรมนั่นคือสามฐานของ วัฒนธรรม และเป็น องคุณของ สามสถาบันหลักด้วย ผมขอฝากไว้แค่นี้ด้วยกลอนสั้นๆเพื่อจำได้ ครับ ก็คือว่า สาม ฐานวัฒนธรรม ที่สำคัญ หนึ่งคือรากฐานมั่น ไม่ระส่ำ สองคือพื้นฐานตามทำนองธรรม สาม คือภูมิฐานนำความภาคภูมิ ขอขอบคุณครับ